สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเครื่องดื่มจากมะขาม เอาไว้เพื่อเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายของเรากันค่ะ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับน้ำมะขามเปียกเจี๊ยบจะใช้เป็นตัวซอสมะขามเปียกเข้มข้นของตราคนอร์นะคะ คนอร์ซีเล็คชั่นสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพ ซอสมะขามเปียกเข้มข้นทำจากมะขามเปียกแท้ สะอาดพร้อมใช้ผ่านการพาสเจอร์ไรส์ไม่ใส่ผงชูรส ส่วนประกอบโดยประมาณ น้ำมะขามเปียกเข้มข้น 40% สับปะรด 5.7% น้ำตาล 3.0% เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน 0.5% วัตถุเจือปนอาหาร วัตถุกันเสีย แต่งกลิ่นเรียนธรรมชาติ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่เจือสีสังเคราะห์ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร มีแป้งสาลี และอาจมีสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง หอย เซเลอรี่ และซัลไฟต์ข้อแนะนำการเก็บรักษา เก็บในที่แห้งและเย็น สามารถเก็บรักษาได้ในตู้เย็นไม่เกิน 4 สัปดาห์หลังเปิดใช้ สำหรับเมนูแนะนำและวิธีการใช้ ตรงนี้เจี๊ยบขออนุญาตอ่านข้ามไปเลยนะคะ ถุงนี้น้ำหนักสุทธิ 1 กิโลกรัม ราคา 112 บาท สำหรับช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ เจี๊ยบจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายของคลิปนะคะ และสำหรับสาเหตุที่เจี๊ยบใช้เป็นตัวซอสมะขามเปียกเข้มข้นของตราคนอร์ ก็เพราะเขาใช้งานสะดวกดีค่ะ คือเราไม่ต้องมาคั้นมาต้มน้ำมะขามเปียกเอง แค่ฉีกซองก็ใช้ได้เลย และไม่ว่าจะซื้อในช่วงฤดูกาลไหนของปี ทั้งสีทั้งรสชาติเขาก็จะค่อนข้างคงที่เลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตตัดถุงแล้วก็เทใส่ขวดบีบเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เมนูแรกเจี๊ยบจะทำเป็นมะขามน้ำผึ้งเสิร์ฟแบบร้อนค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอร์ปริมาณ 20 ml ลงไปในแก้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งปริมาณ 20 ml และสุดท้ายเจี๊ยบจะใส่น้ำร้อนลงไปปริมาณ 120 ml จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาทำเมนูต่อไปกันนะคะ เมนูที่ 2 เป็นเมนูมะขามน้ำผึ้งเย็นแก้วขนาด 16 ออนซ์ค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอร์ลงไปในแก้วปริมาณ 30 ml ตามด้วยน้ำผึ้งอีก 30 ml และสุดท้ายเจี๊ยบจะใส่น้ำร้อนลงไปปริมาณ 120 ml จากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ใส่น้ำแข็ง เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายเนาะ มาทำเมนูที่ 3 กันต่อเลยค่ะ เมนูที่ 3 เป็นเมนูมะขามน้ำผึ้งโซดา แก้วขนาด 16 ออนซ์ วิธีทำขั้นแรก เจี๊ยบจะใส่ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอลงไปในแก้วปริมาณ 30 ml ตามด้วยน้ำผึ้งอีก 30 ml จากนั้นเจี๊ยบจะใส่โซดาลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้ช้อนคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อน ค่อยใส่น้ำแข็งลงไป แล้วแก้วนี้เจี๊ยบจะตกแต่งเขาด้วยมะนาวฝานแผ่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปให้เต็ม แล้วก็เติมโซดาลงไปให้เต็มแก้วได้เลย เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาชิมกัน แก้วแรกเจี๊ยบขออนุญาตเริ่มจากแก้วทางด้านซ้ายที่เสิร์ฟแบบอุ่นหรือแบบร้อนก่อนนะคะ แก้วนี้สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ พอดื่มเข้าไปแล้วจะรู้สึกได้ถึงรสสัมผัสที่ค่อนข้างแน่น มีความเข้มข้น รสนุ่มไม่เปรี้ยวบาดคอ มีความหอมกลิ่นมะขาม หอมกลิ่นน้ำผึ้ง ทานแบบอุ่นๆ จิบได้ทั้งวันเลย มาชิมแก้วที่2ที่เป็นแบบเย็นกันบ้างนะคะ แก้วนี้พอดื่มเข้าไปแล้วเราจะสัมผัสได้ถึงรสสัมผัสที่บางกว่าแก้วแรก และรสชาติเขาก็จะมีความเปรี้ยวขึ้นมาชัดกว่าด้วยค่ะ มีความหอมกลิ่นมะขาม หอมกลิ่นน้ำผึ้งเบาๆ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ เรามาชิมแก้วที่3กันต่อเลยนะคะ แก้วนี้เป็นมะขามน้ำผึ้งโซดาค่ะ ก่อนทานอย่าลืมคนก่อนนะคะ สำหรับแก้วนี้รสสัมผัสเขาจะบางกว่าแก้วที่2นิดนึงค่ะ แต่จะมีความซ่าของโซดาเพิ่มเข้ามา รสชาติก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับแก้วที่2เลย แต่แก้วนี้พอเราเอาหลอดไปจิ้มจิ้มโดนมะนาว เขาก็จะมีความมะนาวเพิ่มเข้ามานิดๆ ทำให้เรารู้สึกว่าแก้วนี้จะมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกว่าแก้วที่2อยู่นิดหน่อย แต่ความมะขามก็ยังเป็นพระเอกอยู่นะคะ โดยรวมแล้วแก้วนี้มีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตาม คือตามกันมาแบบติดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีความซ่าของโซดาเพิ่มเข้ามาด้วย ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบหวานมาก หวานน้อย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยกว่านี้ ก็สามารถไปปรับเพิ่มลดปริมาณความเปรี้ยวหวานได้ตามใจชอบเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้น้ำมะขามเปียกยี่ห้ออื่น หรือซื้อมะขามเปียกมาคั้นเอง เพื่อนๆต้องลองไปปรับสูตรกันดูนะคะ เพราะมะขามแต่ละที่แต่ละยี่ห้อรสชาติความเปรี้ยว ความหวานเขาจะไม่เท่ากันค่ะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยค่ะสำหรับ EP นี้เจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ